ครับผมก็กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านและก็ทุกท่านที่มีใจรักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้พาไปต่อนกนะครับวันนี้ก็จะพามารีวิวเพนียดคอนบนนะครับชุดแรกนะครับ รีวิวแล้วก็เช็ดของก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผม ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ ตัวแรกนี้ก็จะเป็น ไม้มะขามนะครับจะเป็นไม้มะขามทั้งหลังเลยนะครับ ส่วนอีก5หลังก็จะเป็นตะโกนะครับไม้ตะโก ทั้งหลังเลยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวล็อก ใบไม้ ตัวหนีบใบไม้นะครับแล้วก็ประตูนะครับ ประตูก็จะมีระบบล็อก2ระบบนะครับ ก็จะมีตัวล็อกข้างล่างนี้นะครับเป็นตัวกิ๊ก ล็อกเอาไว้ แล้วก็จะมีตัวกลางอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับเราเปิดมาก็จะติดตัวกลางนี้นะครับ ตัวกลางนี้ก็จะเป็นตัวขวางนะครับ ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ประตูก็ใหญ่กว้างขวางเลยนะครับ นกต่อเข้าออกได้สบายเลยนะครับ หลังนี้ก็จะเป็นไม้มะขามทั้งหลังเลยนะครับ หลังนี้ก็ไม้มะขามนี่ก็ ทำมาจากต้นเดียวเลยนะครับเป็น มะขาม ต้น ขนาดที่เอามาทำนี้เองนะครับไม่ใช่มะขามต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นเล็กๆสูงๆก็ตักเอามาทำ เป็นต้นเดียวทำหลังหนึ่งเลยนะครับ ส่วน หลายหลังที่ เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นตะโกทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีออกเป็นสีดำบ้างแล้วก็ออกสีออกขาวๆหน่อยบ้างนะครับ ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับคือจะมีตัว หนีบใบไม้ แล้วก็ประตูก็จะมีระบบล็อก2ระบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาลองให้ดูนะครับ ตัวหนีบใบไม้นี่ก็จะช่วยให้เรา เวลาเราแซนพะเนียดนะครับ จะ ทำให้เราไวขึ้นนะครับเวลาเอาออกหรือว่าเอา แซนนะครับ ก็ลั่นดีนะครับ ที่ผมใช้ นี่ก็จะเป็นแค่ ผ้าเบาๆเองนะครับ ก็ลั่นดีอยู่ครับ ผมจะมาทดสอบให้ดูอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นไม้มะขามนะครับ ก็จะมีตัวหนีบใบไม้เหมือนกันนะครับ ก็ลั่นดีนะครับ พะเนียดชุดนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่หลังหนึ่งนะครับที่ ตอนนี้หลุดจองอยู่นะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาถามได้นะครับ อันนี้ก็จะเขย่าให้ดูนะครับ เขย่าแล้วไม่ลั่นนะครับ แต่เราเอาผ้าโยนแล้วลั่นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้โยนแรงนะครับแค่ ปล่อยมาจากข้างบนเองนะครับ ตะข่ายก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เป็น ก็เป็นเส้นด้าย ไนลอนนะครับ สีเขียวนะครับ ส่วนช่องที่ ลูด คอนนี้นะครับผมก็จะเสริม ด้วยสาย PE เพื่อให้ควันแข็งแรงและก็ทนทานนะครับ แล้วก็จะมีตัวสปริงตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวล็อก ตัวกลไกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับขึ้นง่ายครับ ส่วนเรื่องราคานะครับก็จะอยู่ ในเลข93ตัวนะครับ รวมส่งเลยนะครับ ครับและคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ